เฮ้ย กูว่าแล้ว
โอซีขึ้น
เนี่ยนะพี่ล็อกแตก
ไอ้มาเอ็นเจ็ดก่อนห้า เรามาระวังห้า สี่ ระวัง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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอยมาถอยมา ถือว่าเป็นเฟกดึงกลับมาดึงกลับมาดึงกลับมา เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ ง่ายๆห้าสี่ตื้นๆสองหนึ่งมา ไม่ตายดึงกลับดึงกลับครับดึงกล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 ับมาดึงกลับมาดึงกลับมารอรับ defensive รอรับเพื่อนอย่าเลือกโดนคัดนะ คัดไอ้เหี้ยนี่หลุด คิวรีวิวคิวรีวิวตัวหลุดคิวรีวิว คิวรีวิวตัวหลุดก่อน
ไปบ้าน
คิวรีวิวตัวหลุดลากมาลากมาคิวรีวิวตัวหลุดคิวรีวิวตัวหลุด
ไปบ้าน
เต้พร้อมไหม
เด็ดเด็ดนะฝนตกกันดิพวกมึงอะ
เต้เต้พร้อมไหมพร้อมไหม
ไหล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 พร้อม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 เต็มตัวเต็มตัวสามสองหนึ่งมาอีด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 
A few moments later.
เออ เอาฟังนะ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 เพื่อนฟังนะ stick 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 เริ่ม stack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  ระวัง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  รอ fake รอ fake รอ fake เตรียมเข้านะเตรียมเข้าเดิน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 เข้ามาเดิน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 เข้ามาเดี๋ยวกลางจูให้ข้างหน้าเดี๋ยวกลางจูให้ข้างหน้าเดินเข้ามาเดินเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาก่อนเดินขึ้นมาก่อนเดินขึ้นมาก่อนดี defensive รอรอรับนะเดี๋ยวเจ็ดเจ็ดเวทเวทเวทห้าสี่สามสองหนึ่งในเรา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  โอเค defensive ขึ้นเลย defensive ขึ้นโฮอีทไว้กด resist กด resist ที่ฮอปกด resist ที่ฮอปแล้วโฮแล้วโฮไว้แล้วโฮไว้แล้วโฮไว้วางไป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 ลุ้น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 กลับขึ้นมาอยู่ครับกลับขึ้นมาอยู่ครับระวังรอสวนรอสวนสเวตรอสวนสเวตรอสวนสเวตในรอสวนสเวตในห้ารอสวนสเวตในสี่สเวตในสามทางเวตนะนอนเวตสามสอง
แป๊บนึงเด้อเครื่องเท่าไหร่นะ
เต้หลุดเหรอ
สิบแปด
ต่อหน่อยต่อหน่อยขอคนต่อหน่อย
อีทเวทสามพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อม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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง คิวอีไปคิวอีไปคิวอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงคิวอีไป เดี๋ยวเวทเวทหน้าสามเวทหน้าสาม
ได้ครับได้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  คัดโซโลได้นะ
อุ้ยสวยเนี่ยนี่นี่
สวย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  เก็บตัว
เวทเวทเวท
ติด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  ติดสิบติดสิบติดสิบจูนี่จูนี่จูนี่จูโอ้ย
มันมา
ไปหลุดอีกแล้วมาเติมเพิ่มด้วย
อ่า
โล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  กูค้างกูค้างกูค้างมายัง
โอ้แตกผมแตก
คัดได้ไหมตัวนี้คัดได้ไหมตัวนี้คัดได้ไหมตัวเดียวเนี่ยคัดได้ไหม
เดินเดินมาเดินมากูกลับมาแล้ว ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย
จังหวะเฮียจัด
ไปกดโดนปุ่มอะไรหรือเปล่า
ไม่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 
พร้อมเต้
ดีเพสเราพอป่ะดีเพสเราพอรอสเวสรอสเวสรอ สี่สามสอง หนึ่งส่วนสเวสส่วนสเวสพี่แกพี่แกพี่แก damage ลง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  สวย move ต่อ move ต่อดัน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 ต่อ push ต่อ push ต่อ push ต่อเดี๋ยวมีให้เดี๋ยวมีให้เดี๋ยวมีของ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 ให้เพื่อนเดี๋ยวมีของให้ ถอยดึงกลับมาดึงกลับมา ดี พี เอส ดึงกลับมาก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไกลอย่าเพิ่งเข้าไกล ระวัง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  ดูให้รอกลับสวนเราสวนสเวสเราสวนสเวส skill มันหมดแล้วห้าสี่ สามสองหนึ่งสเวสสเวสสเวสวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ลงสี่เนี่ย
โอ้ยเฮียดึงกลับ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 เลยดึงกลับนอนนิดดึงกลับนอนนิดดึงกลับนอนนิดสเปซเลยสเปซเลยสเปซเลยไม่น่าพอแล้วไม่น่าพอแล้ว
โอ้
มึงลองดีกับกูเหรอเฮ้ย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  อ้าวอ้าวไอ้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  โอ้โหวิ่งเลยวิ่งมึงต้องกูวิ่งเลย เฮ้ยมึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้โห แม่ง กูก็อุตส่าห์ลุ้น